สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับคลิปนี้นะครับยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพาอัปเดตรถไถรถเกี่ยวและอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรต่างๆนะครับที่นี่นะครับมีรถนะครับและก็อุปกรณ์ต่อพ่วงที่หลากหลายที่สุดนะครับในเขตอำเภอวังสามหมอสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับรุ่นเล็กรุ่นกลางหรือว่ารุ่นใหญ่นะครับมาหาเราได้เลยนะครับเรามีทั้งอ่า ตัวนี้เราจะมีทั้งรุ่น M นะครับรุ่น L แล้วก็รุ่น B นะครับสำหรับคูโบต้านะครับวันนี้นะครับก็มียันม่ามีอิซากิเข้ามาด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถไถอยู่นะครับมี เอ็ม ห้าพัน ก็เข้ามาแล้วนะครับรถอาจจะบางๆสักนิดนึงนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่เข้ามาจองรถกับทางร้านไปนะครับสำหรับคลิปสามวันที่แล้วก็ออกไปประมาณเกือบเจ็ดคันแล้วนะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถไถมือสองนะครับยังพอมีให้เลือกอยู่นะครับแล้วก็ ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีสี่สิบเจ็ดเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับทุกคันนะครับทางร้านเราจำหน่ายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสนะครับสนใจฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับนี่ มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับบนสไลด์เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงครับ อีกหลายชิ้นหลายรายการเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมรถเข้าใหม่นะครับอ่ะพามาชมคันแรกก่อนเลยครับสำหรับคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับผลแรกรถเลอะเลยนะครับสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับคันนี้ รถเพิ่งเข้าครับอ่าใครที่สนใจนะครับพื้นเพเดิมตัวนี้จะเป็นรถ คานโค้งนะครับเราก็ช่างก็เปลี่ยนเป็นคานล่างแล้วเรียบร้อยนะครับราคา ไม่แพงครับอ่ะอุปกรณ์สองชิ้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะครับส่วนใครที่หาโรตารี่นะครับไว้ใช้งานนะครับโรตารี่เมตรหกสิบสำหรับ สามหกสี่ศูนย์สามสี่ เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับลูกค้านะสำหรับมารับเองนะครับส่วนถ้าจะเป็นเมตรแปดก็ราคาเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับอ่ามีสดมีผ่อนนะครับสำหรับโรตารี่ก็โทรมาคุยเงื่อนไขกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจมาดูอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับตัวนี้ เก้าสิบห้าแรงม้าสี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นรถที่ทางร้านเราบิ้วปรับสภาพแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังคงขายตามสภาพเพราะว่า ลูกค้าหลายๆท่านมาลองนะครับมันก็มีรั่วมีซึมก็เลยไม่ได้เก็บซ้ำแล้วนะครับขายไปในราคานี้แหละใครรับสภาพได้ก็มาลองมาดูตัวมาลองขับดูก่อนนะครับเครื่องเกียร์ดีทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับราคาก็จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับตัวนี้เป็นรถปีหกสามนะครับนะอ่ะอีกหนึ่งคันครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับนี่เหลือคันเดียวแล้วนะครับคลิปที่แล้ว มีอยู่ประมาณสี่คันนะครับสามหกถ้าได้ออกออกตามๆกันเลยนะครับใครสนใจนะครับหรือว่าอยากเอาคันนี้ไปปรับสภาพก็ได้ถ้าเป็นราคาปรับสภาพก็ประมาณ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสองแปดเก้า สองแปดห้าแต่ว่าถ้าตามสภาพนี้นะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบไดเรกนะครับ สองพัน กับแปดสิบเก้า ชั่วโมงรถสวยมากครับลูกค้าดูพวกห้องคนข้องคลัตช์นะครับแล้วก็ ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับรถถือว่าแห้งดีเลยนะครับอ่ารถก็จะประมาณนี้ครับใช้งานนะครับเครื่องดีเกียร์ดีเนาะใช้งานได้ปกติทุกระบบเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถมาดูสินค้ากันได้นะครับอ่ะ ชมกันต่อครับรถเรา หลายรุ่นหลายคันเฮียก็จะพยายามกระชับกระชับเวลานะครับให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูกันแบบ แบบแป๊บๆแล้วก็ผ่านราคาไปนะครับอ่ะอิซากิอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ Turbo เห็นไหมครับรถข้างหน้าร้านนะครับแถวหน้าหน้านี่โล่งๆกันหมดแล้วนะครับก็คือส่งไปหมดแล้วนะครับส่งไปหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวหารถเพิ่มสต็อกมาอีกนะครับตัวนี้อิซากิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับเหลือคันเดียวแล้วนะครับคันนี้เอาไปที่ราคา สองแสน หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนจะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับด้านหน้าพร้อมกับหางพวนนะครับด้านหน้าพร้อมกับหางพวนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่องด้านบนนะครับให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากรับอ่ามีรถอยากเทิร์นนะครับหรือว่าอยากขายนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับมาอีกหนึ่งคันครับรถเล็กๆนะครับราคาเปิดหัวหน้าปกนะครับ หกหมื่นห้าพัน ยังอยู่นะครับกับ คูโบต้า เอ็กซ์ บี วัน ครับสิบสามแรงม้านะครับ ตัวรถนะครับตัวเปล่านะครับก็จะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ส่วนถ้าเอา หางตัดหญ้าด้วยนะครับเป็นหางตัดหญ้าแปดสิบเซนนะครับถ้ารวมหางตัดหญ้าก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้จะเป็นสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็น เอ็กซ์ บี วัน สิบสามแรงม้านะครับหรือว่าอยากได้สวยๆครับนี่ รถสองร้อยชั่วโมงเลยพี่น้องงามๆเด้อนะครับฝ่ากมาเบิ่งนะครับรถสวยๆรถงามๆเลยนะครับโซลิดนะครับยี่สิบหกแรงม้ารถสำหรับเข้าร่องอ้อยหรือว่าใครที่มีโครงการที่เอาไว้ปั่นร่องพรวนดินถังปุ๋ยนะครับหรือว่าใช้หางนะครับตัวนี้เหมาะเลยนะครับราคาพิเศษนะครับลดราคาลงเหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทรถสองร้อยชั่วโมงสภาพใหม่มากๆเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับอ่าหรือว่าอยากได้คันนี้ครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ครับนี่เดี๋ยวจะได้เอาไปจอดไว้ในโชว์รูมแหละครับเพราะว่าหมดฤดูนะครับหมดฤดูกาลแล้วนะครับอ่าหมดฤดูกาลแล้วสำหรับเถ้าแก่อ้อยท่านใดนะครับเงินอ้อยเงินโรงงานน้ำตาลออกมาหาผมเด้อนี่รถงามๆรถหลักหลักร้อยชั่วโมงนี่ครับนี่รถหลักร้อยชั่วโมงคันนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคูโบต้า บี สอง เอ้ยไม่ไม่ใช่สิ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับคูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับก็ลดลดได้อยู่ครับประมาณแสนแสนแปดได้อยู่นะครับคันนี้ประมาณแสนแปดได้อยู่รถสภาพใหม่มากนะครับหรือว่าอยากได้ บี ยี่สิบสี่ ครับ บี ยี่สิบสี่ ก็จะอยู่ที่ สองแส นห้าหมื่นห้าพัน บาท อันนี้ก็ เก้าสิบห้า ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเอาเครื่องสางด้วยก็จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะครับ นี่รถรุ่น B มีมีแทบทุกรุ่นเลยนะครับ มี ยี่สิบเจ็ด ก็มีนะครับ ยี่สิบเจ็ด แรงม้าอีกหนึ่งคัน ตัวนี้จะได้ชุดใบดันนะครับ พร้อมกับหางบุกเบิกนะครับ คันนี้ เก้าร้อย ชั่วโมงครับ อ่าสำหรับใครอยากได้รถไปทำงานสวนเนาะ ราคาก็อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้ สองแสนเก้าหมื่น บาท รถจดปี หกสี่ นะครับ คันนี้ปี หกสี่ นี่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานครับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ ที่จริง สั่งซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนผมกลับมานะครับ อ่า พอดีเพิ่งมีเวลาได้ไปเอานะครับ อ่า มันมาแบบนี้ครับ คือ มันมาเป็นรถพ่นพ่นยาติดเครื่องพ่นพ่นยามาครับ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากได้เครื่องพ่นยาด้วยก็ได้นะครับ เครื่องพ่นยาแยกขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้ตัวเปล่าพร้อมกับหางนะครับ ผม ปล่อยที่ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี รถสวยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน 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 กับไม่ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ รถสีเดิมทั้งหมด แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี อยากได้ชุดใบดันด้วยนะครับ ผมติดชุดใบดัน สี่สิบ ให้เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน เนาะ คันนี้เนาะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี สภาพนางฟ้านะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่ะ มาชมกันต่อครับ Mitsubishi นะครับ จี เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับ มิตซู ห้าสิบ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ห้าสิบ แรง ราคาที่ไม่ถึง ห้าแสน นะครับ ผมขายที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับลูกค้า เครื่องเกียร์ดีนะครับ รถระบบใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาดูคันนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยครับ ใครที่อยากได้รถไว้ไปใช้งานเนี่ย มาจับมาจองคันนี้ได้เลยนะครับ มิตซูนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะ อุ้ย หนึ่งแปดห้า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ได้ถึง ห้าสิบ แรงม้าครับ อุปกรณ์ได้ สอง ชิ้นนะครับ ไปลงไร่ไปไถนาสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่ชอบออปชั่นเยอะๆนะครับ อ่า ได้กำลังแรงม้าเยอะๆ มาจัดคันนี้ครับ งบไม่ถึง สองแสน นะครับ สองแสน บาทมีทอนครับ อ่ะ มาดูยันม่า สามสิบเก้า แรงครับ ที เอฟ สามเก้าสาม พี ครับ ตัวล้อขาว นะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ วันนี้จัดโปรนะครับ คลิปนี้นะครับ เอาไปที่ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลดจากราคาหน้าร้านหน้าป้ายปกติไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คันนี้สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดสนใจ รถปี หกสิบ นะครับ อ่า สามสิบเก้า ก็เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ โซน โซนนครพนมเนี่ยใช้กันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าระบบเกียร์จะเป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นเกียร์เร็วนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น สาม สูบไดเรกนะครับ นี่มาแล้วลงจากสไลด์มาแล้วครับ ลงจากสไลด์มาแล้วสำหรับ สี่สิบเจ็ด แรงม้า ขออนุญาต นะครับ มาดู สามแสนหกหมื่นห้าพัน ช่างเล็กมานี่เลย อ่า อ่า สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เอ้ย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ด้านหน้าพร้อมกับผานพวนนะครับ นี่เข้าไปจอดแล้ว นะครับ ชมกันต่อครับ อ่าสำหรับเจ้าล้อทองนะครับ นี่ยันม่าสามสิบเก้า แรงเราจะมีอยู่ สาม คันนะครับ ล้อทองเหลือ สอง คันนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใหม่เข้ามาเติมอีกหมดแล้วเฮียเติมหมดแล้วเฮียเติมแน่นอนนะครับ เพราะว่านี่ยังไม่ไม่เข้าฤดู เพาะปลูกเลยนะครับ เพราะคนกำลังเริ่มหารถครับพี่น้องนะครับ คนเริ่มทยอยมาหารถแล้วนะครับอ่ะคันนี้เอาไปที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนถ้าปรับสภาพถ้าเก็บงานถ้าเช็คเนาะคันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน สอง สองแสนหก ครับไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเช็คคือปรับสภาพรวมเปลี่ยนยางรวมทำสีนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลว แต่ว่าถ้าเอาไปสภาพนี้ รถก็เดิมก็สวยอยู่แล้วครับลูกค้านะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถดีๆไว้ใช้งานเนี่ย แล้วปีปีไม่ลึกเนี่ย ปีใหม่ๆเนี่ยแนะนำเป็นเป็น สามสิบเก้า แรงนะลูกค้านะ รถถือว่าสภาพสวยเลยนะครับอ่ะต่อนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่าตอนนี้ทางร้านเราเหลือ สี่สิบ แรงอยู่ สาม คันนะครับ มี เอส พี หนึ่ง คัน แล้วก็ สี่สิบ ดี ที สอง คันนะครับอ่าตัว ดี ที คันหนึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ เอส พี กำลังปรับสภาพอยู่ด้านหลังอีก หนึ่ง คันนะครับ มาคันนี้ก่อนนะครับ สภาพแบบล้างน้ำขายนะครับ ก็คือ มายังไงไปอย่างนั้นนะครับ รถเดิมใช้งานได้ปกติสวยนะครับ คันนี้นะครับ แค่เปลี่ยนยางก็แจ๋วแล้วนะครับ คันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าอยากให้เราเปลี่ยนยางให้ก็ประมาณ สามแสน สามแสน สามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็คือตามสภาพนี้ ส่วนถ้าเราอยากเช็คเก็บงานทำสีเก็บจุดถลอกนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวด้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณราวๆประมาณ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ รถทุกคันที่รีวิวนะครับ เราจำหน่ายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ จะไม่มีผ่อนไม่มีดาวนะครับ หรือว่าใครเป็นสมาชิกของสหกรณ์ก็สามารถนะครับมาขอใบเสนอราคาเพื่อไปยื่นกู้ได้นะครับ เงื่อนไขการขอใบเสนอราคาไม่ใช่เราเดินมาขอเอ้ยเฮียผมขอใบเสนอต้องมามัดจำรถก่อนนะครับ มาดูรถแล้วก็จองรถคันนั้นไว้นะครับ เราถึงจะออกใบเสนอราคาให้นะครับ มาชม สี่สิบเจ็ด แรงอีกหนึ่งคันนะครับ ช่วงนี้จะมี สี่สิบเจ็ด เข้าหลายคันนะครับ กระซิบบอกลูกค้าก่อน คันนี้ก็สภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับ อ่ะ ยางใหม่ สี่ เส้นจ้ะลูกค้า คันนี้เอาไปที่ราคาจาก สามเก้าเก้า นะครับ คลิปนี้เอาไป สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เช็คสภาพใหม่ครับ พร้อมลุยได้เลยนะครับ ใครมาซื้อรถที่ร้านณัฐแทรกเตอร์เนี่ยบอกเลยว่า จะเก่ามาจากไหนไม่รู้นะครับ แต่ใหม่สำหรับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ เพราะเราบิวเช็คไม่ใช่ใหม่แค่สีนะครับ ในการเปลี่ยนเช็คเปลี่ยนเช็คชุดคันหน้า เปลี่ยนถ่ายของเหลวพร้อมประกันเครื่องยนต์ให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยซื้อรถมือสอง เอ๊ะเขาจะรับผิดชอบเราไหม ถ้าเวลารถเราเราพังเรามีปัญหาไปนะครับ ผมรับผิดชอบให้ทุกเคสนะครับ ที่เป็นรถเคสที่มันปรับสภาพนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถที่เราซื้อตามสภาพนะครับ เราก็จะไม่ได้รับผิดชอบกันไปนะครับ เพราะคันไหนที่ลูกค้าซื้อแบบปรับแบบเช็คเราประกันให้นะครับ มีช่างออกบริการให้นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ เมื่อกี้ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเนาะ มาดู แอล สี่ห้าศูนย์แปด ครับนี่ ต้นตำรับของ สี่สิบเจ็ด นะครับ ระบบ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์เป็น สี่ สูบเหมือนกันครับ สี่สิบห้า แรงม้านะครับ คันนี้ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้น เช็คสภาพสวยๆ พร้อมใช้ครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนห้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ ยันม่า สี่สิบเก้า แรงม้านะครับ คันนี้มีโปร สาม ชิ้นนะครับ เอาไปที่ สามแสน นะครับ สาม ชิ้นเอาไปที่ สามแสน นะครับ ปกติหน้าหลังด้านหน้าพร้อมโรตารี่ สองเก้าเก้า รถอยู่นานแล้ว ผมอยากอยากตัดออกอยากปล่อยออกแล้วครับ จะได้ผันรถใหม่เข้านะครับ ก็เอาไปเกือบเท่าทุนเลยนะครับ อ่ะ ให้ สาม ชิ้นนะครับ ด้านหน้าพร้อมหางและโรตารี่อยู่ที่ สามแสน ตัวนี้มีเทอร์โบด้วยนะครับ ติดตั้งเทอร์โบให้แล้วเรียบร้อย ส่วนถ้าลูกค้าจะเอา สอง ชิ้นด้านหน้าและหางนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ ถัดมาครับ อิเซกินะครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่ ตัวนี้รอชุดใบมีดนะครับ รอชุดใบมีดนะครับ ก็พอดีทำสีทำอะไรอยู่นะครับ จะได้ชุดใบมีดหน้านะครับ แล้วก็หางพวนใหม่นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น ห้าสิบสี่ แรงม้านะครับ เป็นอิเซกิ ห้าสิบสี่ แรงม้า เจ้าของเดิมใส่กองเปียกมาให้แล้วนะครับ เออ รถสวยๆเลยลูกค้า มา มาโหลดนะครับ นี่ท่อก็แบบเหลี่ยมๆเลยนะครับ ท่อแอบ แอบ แอบซิ่งแอบลั่นหน่อยนะครับ ตัวนี้ท่อแอบซิ่งแอบลั่นหน่อย สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี เป็นสาวกของอิเซกินะครับ มาจับจองตัวนี้เลยนะครับ สภาพถือว่าสวยพร้อมใช้พร้อมลุยแน่นอนนะครับ อ่า ในด้านอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตราคาให้ได้ท้ายคลิปเนาะ อ่ะ มาชมกันต่อครับ อ่า ยันม่านะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะครับ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับ โฉม limited นะครับ รู้สึกว่าจะมีไม่กี่พันคันครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ราคาตามสภาพนะครับ ก็คือเราเก็บงานปรับสภาพเก็บสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เช็คเปลี่ยนลูกมงลูกหมากให้แล้วนะครับ มันจะมีราคาสอง step นะครับ ก็คือราคาเช็คสอง สอง step นะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นสภาพนี้ก็จะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนถ้าเราเอายางใหม่สี่เส้นเนาะ ก็เฮียให้ราคาพิเศษเลยที่ราคา สามแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เป็นยันม่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะครับ รุ่นนี้มักมักมักหลงกับ อ่า วาย เอ็ม นะครับ อ่ะ มาถัดมาครับอีกหนึ่งคันนะครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ติดจองนะครับ ติดจองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้ามัดจำมานะครับ จะให้ทางบ้านมาดูรถนะครับ อันนี้คือ เอฟ ซี ติดตามจากไต้หวันเนาะ อ่า โอนจองมาแต่พุ่นเลยพี่น้องนะครับ แล้วว่า เออ ทางบ้านบ่มั่นใจนะครับ ว่าย่านเขาเป็นมิจฉาชีพนะครับ ขอมาเบิ่งรถมาล่องรถก่อนได้ครับ จัดไปนะครับ แต่เขามัดจำไว้แล้วนะครับ ถ้าหลุดจองหรือเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ จะแจ้ง เอฟ ซี ให้ทราบเด้อสำหรับคันนี้นะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้ สี่ สูบ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ปีห้า อ่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่า สองพัน สองพันแปดร้อย ชั่วโมงครับ ยางหลังสวยๆเต็มๆนะครับ ยางหลังสวยๆเต็มๆ เดี๋ยว เดี๋ยวยาง อ่า เอาราคาตามสภาพนี้ก่อนนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ส่วนถ้าลูกค้าอยากเช็คเก็บงานใหม่นะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ด้วยหนึ่งคู่ ยางหลังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เนาะ ก็ประมาณราคา ห้าแสน บาทถ้วนนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยววันนี้นะครับ น่าจะจบจากไลฟ์ ไลฟ์นี้คลิปนี้เราจะให้ช่างเอาไปขัดสีฉวีวรรณเกาเนื้อเกาตัวให้มันสะอาดเลี่ยมๆนะครับ แล้วก็มารีวิวทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ฝากราคาไว้นะครับ สี่แสน แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ห้าสิบแรงตอนนี้นะครับ เหลือแค่คันเดียว เหลือแค่คันเดียวในร้านแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับอ่ะมาชมนะครับ ใครอยากได้ ห้าสิบ แรงนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น เอ็ม ห้าพัน นะครับ เอ๊ะ มัน ห้าสิบ เหมือนกันไหมเฮียนัท อันนี้ก็ ห้าสิบ ลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ เฮีย เฮียนัทอยากได้ ห้าสิบ แรงราคาไม่ถึง สี่แสน ไม่ถึง สามแสนห้า นี่เลยครับ แบบนี้นะครับหางเทียลูกค้าโทรมากก็งงคือกันเด้ เพราะว่าบางบางทีลูกค้าไม่ได้บอก M หรือ L ถ้า L ห้าห้าศูนย์ จะเป็นแบบนี้ ถ้า M M มันตัวรถมันจะใหญ่กว่าครับ รถเหมาะสำหรับงานไร่นะครับ ทรงรถมันก็จะใหญ่กว่า แคสซีก็จะใหญ่กว่านะครับ อ่ะ สองคันนี้นะครับ เอาคันนี้จัดโปรก่อน สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้สภาพยาง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆ เช็คร้อย ปรับระบบเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับ เหลือ สองคันนี้เหลือสั่งไดสตาร์ทมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตอนสตาร์ทมันจะดังแคกๆนะครับ ก็จะประมาณสักสามครั้งถึงจะสตาร์ทได้ เพราะไดสตาร์ทมันรูดนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเปลี่ยนไดสตาร์ทให้ทั้งสองคันเลยนะครับ คันนี้ สามสี่ห้า คันนี้ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนครบ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง ทั้งคู่นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ มาหาเราได้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เอ็ม ห้าพัน มี สอง คันนะครับ ใครมาก่อนบอกก่อนเลยนะครับ มาก่อนได้เลือกก่อน สลับหางสลับใบมีดได้เด้อนะครับ เปล่ามาเลือกนะครับ มา ถ้ามีรถรุ่นเดียวกันเนี่ย เฮียใจดีครับ ให้เปลี่ยนได้สลับกันได้ มา เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ อ่า รถสำหรับขวัญใจโซนทำไร่นะครับ ตัวนี้ก็กึ่งไร่กึ่งนาครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ก็จะเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับ ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าเป็นรถตระกูลที่ทำไร่นะครับ เขามี draft control ครับ ลากหางใบยี่สิบหกได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ชอบคันนี้นะครับ มาเลย สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ มีโครงการปาล์มให้พี่น้องทางโซนใต้ ถ้าอยากได้ไว้ใช้งาน มาหาเฮียนัทได้เลยนะครับ สภาพถือว่าสวยๆ กิ๊บๆเลยนะครับ สีสันเลี่ยมๆนะครับ เก็บสีคันล่างสีล้อเพื่อความสวยงามให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครเข้ามาใหม่นะครับ ฝากเคาะจอเข้าใจให้เฮียนัทด้วยนะครับ อ่ะ มาชมต่อๆนะครับ ชมต่อๆเลยนะครับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง รถปี หกสามหกสี่ ครับ ลูกค้าคันนี้ สภาพรถนะครับ เฮียให้ดูว่ารถรถเดิมมาก อ่า ผู้ใดอยากได้รถเฮ็ดไฮมานะครับ ผู้ใดอยากได้รถเฮ็ดไฮมาพี่นะครับ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวมาเบิงครับ อ่า มาเบิงนะครับ สวยๆจ้ะ สวยๆคันนี้นะครับ สวยๆเลี่ยมๆกิ๊บๆให้ดูนะครับ อ่า ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยสีแบบเดิมมาก สีฉ่ำมากๆเลยลูกค้า เอาไปที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทบอยเด้งบบ่ถึงหาแสนนะครับ ได้คันนี้เลยนะครับ ออกใหม่เกือบล้านนะครับ ออกใหม่เกือบล้านนะครับ อ่า มือสองกับผมนะครับ สภาพเหมือนรถใหม่มือหนึ่ง การันตีนะครับ เอาหัวเป็นประกันเลยว่า รถเดิมแห้งนะครับ รถเดิมแห้งดูสีครับ อ่า นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลย ปี หกสามหกสี่ นะครับ ตัวนี้เนาะ อ่า ปีไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเล่มมันอยู่ข้างในบ้านนะครับ รถมันหลายคันพี่น้องต้องทำใจนะครับ คันนี้เหมือนกันครับ คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี ครับ ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ สี่สูบเทอร์โบนะครับ อ่า ตัวนี้ ขวัญใจพี่น้องทางฝั่งขวาเรา สปป.ลาวเรา แล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทยที่ทำไร่อ้อยนะครับ ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถมาดูได้นะครับ สำหรับคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี ถัดมาครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอช ยู เอส คันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ อ่า ใครจะบอกว่า เอ๊ะ รถไถ torque รถไถ ผมบอกรถไถเกียร์ออโต้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้ารถได้ขยับเขยื้อนตัวเนี่ย ไม่ต้องได้เหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็คลัตช์นิ่มมากๆสำหรับใครที่หารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ อ่า ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ที่เราผมปรับลดราคาลงมาเหลือห้า อ่า หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คลิปนี้เหลือ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สภาพสวยๆครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอช ยู เอส นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ รุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ เจ็ดสิบ แรงนะครับ เครื่องยนต์เป็น สี่ สูบครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะ เห็นรถอย่างนี้นะครับ ปีต่ำๆอย่างนี้ ปีลึกๆอย่างนี้นะครับ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงเองนะครับ ลูกค้าดูแลรักษาดีมากนะครับ คันนี้นะครับ เขาใส่ของเจ้าของครับนี่ อย่างบอกเลยว่ามาเดิมๆตามตัวรถตั้งแต่ซื้อออกจากศูนย์มาเลยนะครับ คันนี้นะครับ เอาไปเลยครับ ราคาพิเศษนะครับ ห้า แสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ สามารถมาดูสินค้ามาดูรถได้นะครับ ส่วนรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวเรามีอยู่ทั้งหมด สี่ คันนะครับ เดี๋ยวผมขออัปเดตราคาของรถทุกคันให้กับลูกค้าได้ชมกันก่อนนะครับ อ่ะ สำหรับใครหารถตักเด้อ นี่รถตักมีอยู่ทั้งหมด สอง คันนะครับ ตอนนี้หรือว่าใครอยากได้ชุดปากตักก็จะอยู่ที่ชุดละ แปดหมื่น บาทนะครับ รวมถังถ่วงนะราคานี้ก็คือไม่รวมติดตั้งแต่ว่าส่งให้ฟรี สามร้อย กมนะครับสำหรับชุดตัก อันนี้นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ติดตักนะครับ อ่า ราคาพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเล่มทะเบียนมีใบซื้อขายให้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ รถตัก แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ รถตัก เอฟ เอ็ม World ครับ รถใหม่มือหนึ่งนะครับ รถใหม่มือหนึ่งแต่ขายในราคามือสอง เอฟ เอ็ม World ดับเบิลยู ดี นะครับ สี่ห้าสี่ เค นะครับ นี่งามๆเลยพี่น้อง เป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับ บอกเลยว่ารถไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ อยากได้รถตักไว้ใช้งานนะครับ มา มาจับมาจองกับเรานี่จอดตากแดดซีดแล้ว นะครับ อ่ะวันนี้ ขายขาดทุน ขาดแล้วขาดอีกนะครับ ขาดตรงไปสี่แสนมา วันนี้เอาไปสามแสนห้าพอนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบเป็นชื่อของเฮียเอง วันนี้ตัดราคาก่อนลูกน้องเลยเอาไปสามแสนห้าพอสำหรับใครที่หารถตักไว้ใช้งานนะครับ อ่า เนี่ย ผมซื้อมาตั้งแต่ผมทำศูนย์เบอร์นะครับ แล้วก็เอาไปจอดไว้ที่สาขาสมสมเด็จ แต่ตอนนี้นะครับ ร้านเรามีแค่สาขาเดียวแล้วเท่านั้นนะครับ ก็คือสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่ตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีก่อนถึงตัวอำเภอเจ็ดกิโลเมตรนะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับคูโบต้ารุ่น เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับแปดสิบห้าแรงม้าตัวนี้ก็จัดโปรขยับราคาลงมานะครับ อ่าก็จะอยู่ที่ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับอ่ารถเช็คปรับสภาพพร้อมใช้ครับคันนี้ปีห้าแปดนะคันนี้ปีห้าแปดนะครับเบาะก็แค่เบาะก็กินขาดแล้วครับสภาพยางก็สวยๆนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นเลยตัวนี้เป็นคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับส่วนตัวนี้ สี่เจ็ด เอส พี รอส่งลูกค้านะครับ เอฟ ซี ทางอำเภอนาว่านะครับจังหวัดนครพนมนะครับก็รอส่งลูกค้าอ่ะเดี๋ยวพาขยับมาทาง ด้านของรถเกี่ยวกันบ้างสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดที่รอรถเกี่ยวอยู่อ่ามีราคาขยับลงนะครับคันนี้ก็ เจ็ดสิบ จี พัทนะครับปีหกสี่ปลายปีเนาะจะเข้าปีหกห้าตัวนี้สภาพสวยๆจากราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะพี่ๆนะวันนี้เฮียเอาโปรนะครับลดลงให้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถอ่าโทรมาคุยมาสอบถามได้รถเดิมสภาพสวยมากๆนะครับคันนี้สภาพให้ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับอ่าเพราะว่ารถ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงเนาะคันนี้ก็เอาไปที่ราคาจาก ห้าเก้าเก้า เอาไปที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนพอนะครับส่วนคันนี้ ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับตัวนี้จะเป็นตัว G เนาะรถปีห้าแปดเมื่อกี้ปีหกสี่ หกห้า ตัวนี้ปีห้าแปดครับ รถเดิมเฟรมเฟิร์มสีเดิมครับอ่าถือว่าสวยๆนะครับคันนี้ เอาไปจากราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้คลิปนี้เอาไป สามแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนพอนะครับลูกค้า สามแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วน นะครับอ่ะรถเกี่ยวตู้แอร์นะครับคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus นี่ใครอยากได้ตู้แอร์ทำงานในห้องแอร์เย็นฉ่ำสบายๆนะครับมาเลือกมาซื้อก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวราคามันขยับขึ้นเด้อครับอ่ะคันนี้นะครับราคานะครับราคาค่าตัว ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ก็ปีหกสามเป็น เจ็ดสิบ จี พัทคาบินนะครับส่วนวันนี้เราเตรียมส่งคันนี้ครับไปที่อำเภอน้ำสมนะครับกับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะครับ เอฟ ซี ดำเนินเรื่องออกธกสไว้ก็ธกสผ่านแล้วก็เตรียมส่งให้ลูกค้าอ่ะมาบุกด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่ะสามหก เอส พี ครับ ลูกค้ากุดจับอุดรธานีมาจองนะครับแล้วก็ รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ คันนี้มาเช็คช่วงล่างนะครับเช็คช่วงล่างลูกปืน อ่าลูกปืนตัวเดินปั๊มนะครับเช็คให้ใหม่ทั้งหมดนะ อ่ะคันนี้ก็ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ส่วนยันมาสามสิบเก้าแรงคันนี้นะครับจองแล้วนะครับใครที่อยากได้แบบนี้นะครับเอาคันด้านหน้ามาจองก็เก็บให้เหมือนกันนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ สองแสนหกหมื่น นะครับ สองแสนหกหมื่น แต่จองแล้วนะครับคันนี้ อ่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับกำลังเช็ค กำลังปรับสภาพนะครับกำลังเช็คกำลังปรับสภาพนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ อ่า เดินพาทัวร์ครับอ่าด้านหลังส่วนมากจะเป็นรถที่ ที่ติดจองนะครับส่วนมากจะเป็นรถที่ติดจองซะส่วนมากเลย นะครับเดี๋ยวพามาชมกันต่อ อันนี้ก็สามสิบหก เอส พี เหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็สามสิบหก ดี ที นะครับตัวนี้ลูกค้าจากอำเภอชื่นชมขอนแก่นนะครับสี่สิบนะครับอันนี้หนองสูงมุกดาหารครับมาจองไว้นะครับก็มีเจ้าของหมดแล้วเนาะส่วนตัวนี้ก็จะไปที่ จังหวัด จังหวัดอ่านครสวรรค์นะครับส่งเดือนหน้าเลยนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ อะไหล่มาครบแล้วนะครับเตรียมประกอบพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับคันนี้ก็ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่ไงครับชุดใบดันอิซากิอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับนี่ พี่ช่างกำลังเก็บงานกำลังปรับสภาพเด้อผู้ใดสนใจมาคันนี้ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ คันนี้ครับนี่เกาสีเก่าออกหมดเลยนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับรถปีหกสี่นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากได้รถไถแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงไว้ใช้งานก็สามารถโทรหาเราได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับวันนี้อาจจะรีวิวเอ๊ะงงงหมุนหมุนเฮียนัททำไมพาหมุนหมุนรอบร้านนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับก็พา เอฟ ซี เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับผู้ชมทางทางบ้านบ้านบ้านเทาก็ลดลงเหลือยี่สิบแล้วนะครับอ่าถ้ามีคนปั๊มไลค์ให้มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้นะครับใครสนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องทาง TikTok YouTube แล้วก็ Facebook มากๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามและรับชมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับอ่ะถังปุ๋ยนะครับนี่เดี๋ยวอีกสักสักหน่อยก็ได้ทำรุ่นแล้วนะครับถังปุ๋ยก็ ตัวนี้ก็จะอยู่ชุดละ สามหมื่นห้าพัน นะครับหางตัดหญ้าก็เริ่มต้นที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับถ้าเป็นเมตรยี่สิบก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับผานพ่วน ห้ายี่สิบสองก็พวงละ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับส่วนห้ายี่สิบสี่ก็จะอยู่ที่พวงละ สี่หมื่น นะครับอ่านี่รถเข้ามาอีกแล้วครับรถเข้ามาอีกแล้วอีกหนึ่งคันนะครับมาอีกแล้วอีกหนึ่งคันนะครับ อ่าผู้ใดว่าท่านได้เปลี่ยนช่องนี้นี่ได้ราคาถืออีกแล้วนะครับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับมาแล้วนะครับ สวยๆเลย อ่าผลแหลกครับรถขนส่งมุนเบิดนะครับ นี่สวยๆเลยครับคันนี้นะครับเพื่อนๆครับเอาไปที่ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับก่อนปรับสภาพเด้อ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทกับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับสี่สิบเจ็ดแรงม้าตัวนี้นี่รถเดิมๆรถไล่ครับมาดู พวกแก้มโครงแก้มข้างครับ สภาพสวยมาก สภาพสวยมากๆนะครับอ่า แล้วใครหาคีบนะครับ คีบก็ เอาไปที่เจ็ดหมื่นเนาะชุดคีบนะครับ นี่มือสองตามสภาพนะครับนี่ชุดชุดตักเอาไปที่แปดหมื่นนะครับอ่ะ หางขุดนะครับหมื่นสองนะครับ หางยกล่องก็ราคาเริ่มต้นที่หมื่นเจ็ดนะครับหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสำหรับหางยกล่องนะครับ รถและอุปกรณ์นะครับ สินค้าเรา ร้านเราหลากหลายมากนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ ไกลไปไกลมานะครับ ผ่านไปผ่านมาหรือตั้งใจที่จะเข้ามาดูรถนะครับ มาชมที่ร้านของเราได้เลยนะครับ เพราะว่าเป๊ะแน่นอนนะครับ มีที่ทดสอบระบบให้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ ที่อยากจะได้รถดีๆ ไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยว่า ของเราปรับสภาพพร้อมใช้พร้อมลุยนะครับ นี่สินค้านี่อันนี้คืออาณาจักรของเรานะครับ หน้าร้านของเรา สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ